สวัสดี สวัสดีค่ะ พวกเราจากกลุ่ม Baby My กลุ่มสองนะคะ สวัสดีค่ะ ชื่อบีบริงนะคะ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกค่ะ
ครับผมชื่อเด็กชายอนุวัฒน์บุญชาติ
คนต่อมานะคะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายเชษธนวัฒน์สมบูรณ์ครับ
สำหรับวันนี้นะคะ พวกเรามานำเสนอในหัวข้อ ความรู้ที่ได้รับจากเรื่องการติดตั้งระบบปฏิบัติการ และโปรแกรมพื้นฐานของคอมพิวเตอร์นั่นเอง วันนี้นะคะ พวกเรากลุ่มสองนะคะนำเสนอมาเป็น ห้า หัวข้อย่อยดังนี้นะคะ พวกเราไปเริ่มจากหัวข้อแรกกันเลยค่ะ หัวข้อแรกของเรานะคะก็คือการทำความรู้จักเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะคะ คอมพิวเตอร์ก็คืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะคะ ที่นำมาใช้ในเป็นเครื่องมือทำสามารถนำ sorry ค่ะทำไมนะคะ คอมพิวเตอร์คืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่มนุษย์นำมาใช้เป็นเครื่องมือทำสามารถนำคอมพิวเตอร์ไปประยุกต์ใช้งานได้หลายอย่างนั่นเองค่ะ ส่วนหัวข้อที่สองนะคะ ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับระบบปฏิบัติการของคอมพิวเตอร์ หนึ่ง การจัดสรรทรัพยากรของคอมพิวเตอร์ สอง การกำหนดตารางการทำงาน สาม การตรวจสอบการทำงาน สี่ การการติดต่อกับผู้ใช้งานค่ะ ส่วนหัวข้อที่สามก็คือการควบคุมอุปกรณ์การทำงานของคอมพิวเตอร์ หนึ่ง การจัด เกี่ยวกับไฟล์ สอง การจัดเกี่ยวกับอุปกรณ์ สาม การจัดการหน่วยความจำ สี่ การจัดการเกี่ยวกับโปรแกรมประยุกต์ค่ะ ส่วน หัวข้อที่สี่ของเราก็คือ โปรแกรมพื้นฐานที่ควรมีของคอมพิวเตอร์ หนึ่งนะคะ ก็มี Microsoft Word สอง Microsoft Word Excel สาม Microsoft PowerPoint ส่วนข้อห้าของเรานะคะ ก็คือเป็นหัวข้อสำคัญนะคะ ของการใช้คอมพิวเตอร์ก็คือการดูแลคอมพิวเตอร์เบื้องต้นนะคะหนึ่งนะคะ ก็ไม่ควร ทำความสะอาดเครื่องมือในขณะที่เครื่องเปิดอยู่นะคะสอง ห้ามใช้ผ้าเปียกเช็ดอุปกรณ์อย่างเด็ดขาดสามไม่ควรใช้สเปรย์ฉีดไปที่คอมพิวเตอร์ค่ะ พวกเรากลุ่มเบบี้มายจากกลุ่มสองขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอขอบคุณค่ะ
เอาวิธีไหมครับ